สวัสดีนะครับหมอจากช่องนักวิ่งมีกล้ามนะครับ วันนี้เราอยู่กับพี่
อ่าพี่ณเดชน์นางนวลบางปูครับผมสมุทรปราการครับ
ครับพอดีวันนี้มาวิ่งกันที่งาน
บางสแกเนาะ
บางสแกนะครับ ที่จังหวัดราชบุรี แล้วก็มีโอกาสได้เจอกับพี่ขอโทษพี่อะไรนะครับ
พี่ณเดชน์ครับ
พี่ณเดชน์นะครับ ก็พี่ณเดชน์ได้ overall
ครับโอออน
ในระยะหกจุดหก
หกจุดหก เค แต่ว่าระยะจริงไป หกจุดเก้า
ครับ
ครับเกือบเจ็ดกิโล
ก็เลยว่าเดี๋ยวจะให้พี่ณเดชน์แบบแบ่งปันเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการวิ่งหน่อยนะครับ
ได้ครับ
ซึ่งวันนี้สิ่งที่ผมอยากจะให้พี่ณเดชน์ช่วยแบ่งปันก็คือการวิ่งในระยะ ห้า กิโลภายในเวลา
ยี่สิบนาที
ยี่สิบนาทีนะครับ ตอนนี้พี่ณเดชน์วิ่ง ห้า กิโลเท่าไหร่นะครับ
ห้ากิโลตอนนี้อยู่ที่ สิบเจ็ดห้าศูนย์ ครับ
ครับ สิบเจ็ดห้าศูนย์ นะครับแล้วก็
ครับผม
สิบ โลครับ
สิบกิโลล่าสุด ที่ไฮเออร์ สิบ เค อยู่ที่ สามสิบเจ็ดสองศูนย์ ครับ
อ๋อก็เรียกว่าแรงนะครับ <laughs> แล้วก็ทีนี้
ครับ
ห้า โลซับยี่สิบ เนี่ยพี่ณเดชน์ก็น่าจะ ทำได้นานแล้วใช่ไหมครับ
ได้ได้นานแล้วครับ
ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องสบายๆแล้วแหละนะครับห้า
ก็สบายอยู่ครับ
ครับ ก็ ห้า กิโล ถ้าเกิดว่าเราจะซ้อม ห้า กิโลเป็นหลักเลยครับพี่ณเดชน์แบบ สิบ โลไม่เอานะครับ เอาแบบ ห้า โลยี่สิบ เนี่ย ระยะสะสมมันควรจะเท่าไหร่
อืมสักหกสิบ
หกสิบนะครับ
ครับหกสิบห้าสิบหกสิบกิโลก็ถือว่าพอพอพอแก่ห้าห้ากิโล
หกสิบ กิโลเมตรต่อสัปดาห์นะครับ
ใช่ครับ
ทีนี้จะแบ่งเอาเป็นอะไรบ้างอ่ะให้พี่ณเดชน์
มี easy
ครับ easy
ที่ที่ของผมนะครับ
ครับ
ในเจ็ดวันก็ในหกอาทิตย์หนึ่งก็คือพักหนึ่งวัน
คือวันไหนครับ
พักจะเป็นพักวันวันจันทร์
วันจันทร์
เพราะว่ามันสะดวกแก่แก่งานของผมครับ
อ๋อ
ก็เป็นวันวันจันทร์ก็เป็น easy ธรรมดาวันอังคารก็จะเป็นคอร์ดสั้น วันพุธก็ก็จะเป็นโซนสาม jog โซนสาม
อืม
สิบ เค ก็ได้ แปด เค ก็ได้แล้วแต่ตามสบายเลยถือว่าเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อจากจากการลงคอร์ดเมื่อวันอังคาร
ครับ
แล้วก็วันพุธก็จะเป็น easy สักโซนสาม
ครับ
วันพฤหัสก็จะเป็นคอร์ดยาว ครับวันศุกร์ก็จะเป็น easy คลายกล้ามเนื้อ สักสามสิบนาทีก็ได้สี่สิบนาทีก็ได้เอาตามสบายถือว่าเก็บระยะไปจะมากจะน้อยไม่เป็นไรครับถือว่ายิ่งมากก็โอเคเอาเอาแต่ที่ว่าร่างกายรับไหว
ครับ
วันเสาร์ก็ จะเป็น tempo ครับ tempo ถ้าจะเล่น
tempo
ห้า เค ก็ ให้ tempo สัก หก เค ก็ได้ครับ หก เคพอ
อืม
แต่ว่าค่อนข้างที่จะเร็วหน่อย ต้านคือฝึกระบบ lactate threshold เนาะโซนสี่โซนพยายามต้านหน่อยให้ให้จบ
ครับ โอเค
แล้วก็วันอาทิตย์ก็จะเป็น long run สิบสอง เค ก็ได้ครับสบายๆเรื่อยๆไปเลย ส่วนคอร์ดนี่ก็จะเป็น คอร์ดสั้นก็จะเริ่มตั้งแต่
สั้นนี่วันอังคารใช่ไหม
วันอังคารครับจะเป็นคอร์ดสามร้อย
ครับ จะเป็นสามร้อย
ครับสามร้อยสิบห้าชุดยี่สิบชุดก็ได้ครับ
อันนี้เป็นสามร้อยพักหรือว่าจ็อกครับ
สาม สามร้อยพักครับ
สามร้อยก็คือหยุดพักเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับสามร้อยพักสี่สิบวิ
สามร้อยพักสี่สิบวิ
ของผมนะครับ ครับสามร้อยพักสี่สิบวิสิบห้าชุด
สิบห้าชุด
ถึงยี่สิบชุด
หรือถึงยี่สิบชุดแล้วแต่ร่างกายของเรา
ครับ ใช่ครับแต่ว่าต้องขั้นต่ำมันก็ต้องอยู่ที่สิบสองถึงสิบห้า
นะครับ อ๋อก็ควรไม่ไม่น้อยกว่านี้
ใช่ไม่น้อยกว่านี้ครับเราเราต้องเราต้องฝึกเพราะว่าระยะสั้นมันมันต้องต้องใจต้องถึงหน่อย
นะไม่น้อยกว่านี้ อืมครับแล้วก็
ครับ แล้วก็วันอังคารไอ้วันวันพุธ
เดี๋ยวขอวันอังคารอีกทีครับแล้วสามร้อยเราวิ่งเท่าไหร่ครับ
สามร้อยผมจะวิ่งอยู่ประมาณห้าสิบ ห้าสิบหกห้าสิบแปด
มันมันตก
ก็คือเอาง่ายๆเลยไม่ไม่เกินหนึ่งนาทีแล้วกัน
อ่าก็ไม่ควรเกินหนึ่งนาทีสามร้อย
ใช่ครับไม่เกินหนึ่งนาทีครับ
ครับแล้วก็พักพักหยุด
พักหยุดสี่สิบวิ
สี่สิบวินะครับ
ครับ
ถ้าถ้า สมมตินะสมมติผมวิ่งไม่ไหวครับสามร้อยไม่ไหว เหมือนหายใจไม่ทันเงี้ย
อ่า
เราควรลดความเร็วในสามร้อยหรือว่าเราควรเพิ่มเวลาพักพี่มองว่าแบบไหนดีกว่ากัน
ผมคิดว่าเราควรลดความเร็วในสามร้อยลงเพราะว่าร่างกายของแต่ละคนเนี่ยครับมันมันเลดเพสความความอึดความทนของระบบหัวใจคือมันมันต่างกัน
อืม อ๋อ ใช่ครับ
เราเอาแค่ว่าเออเรารู้สึกรู้สึกได้ก็ได้ครับให้รู้สึกว่าถึงของอ่ะ
อืม อ่าต้องต้องเหนื่อยหน่อยอะ <laughs> ต้องเหนื่อยนะฮะ
วิ่ง ลงคอร์ดมันต้องถึงของครับถ้าลงแล้วนั่งยิ้มนี่ไม่เอา
แต่ว่าถ้าถ้าไม่ถึงสิบสองก็ลดความเร็วเหมือนกันใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ครับลดความลดความเร็วแต่
สมมติว่า ไม่ถึงสิบสองเซตอย่างเงี้ยก็สามร้อยก็ลดลง
อ่ะสักสิบอ่ะได้สักสิบสิบชุด
อ่าสิบชุดก็
ลดลดความเร็วลงแต่ว่า ต้องให้มันต้องมันถึงของนะต้องให้มันถึงถึงระบบหัวใจมันต้องได้แล้วก็
อ่าต้องให้ถึงนะ ครับ
ที่สำคัญคือเวลาพัก
ครับ
ต้องเป๊ะ
อืม
ครบปุ๊บออกปั๊บครบปุ๊บออกปั๊บเหนื่อยแค่ไหนครบปุ๊บปั๊บไม่ไม่ไม่มีว่านิดนึงนะนิดนึงนะไม่ไม่เอาอันนี้อันนี้คือ
ครบปุ๊บออกเลย อ่า
นี่คือ
ไม่ต่อให้ยังไม่ฟื้นแต่ถ้ามันครบสี่สิบวิก็ควรไปแล้วอ่า
ใช่ครับ ใช่ครับคือเราไม่ต้องไปห่วงครับว่า มันอาจจะเสียเวลาหน่อยไม่เป็นไรแต่ว่าเราจะได้ระบบการฟื้นฟูของร่างกายตรงตรงนั้นเพราะเวลาเราแข่งเนี่ย
อืม
เราไม่สามารถที่จะหยุดพักได้ถูกไหม
หยุดได้หยุดก็โดนแซงนะ
ใช่ครับเราต้องอาศัยตรงเนี้ย ต้านไปต้านไปฝึกสักวันหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันก็จะจะจะเริ่มแข็งแรงขึ้นพัฒนาขึ้นจากที่เคยทำไม่ได้ก็จะเริ่มเออเริ่มดีขึ้นเริ่มเพิ่มอีกสองชุดได้เพิ่มอีกสามชุดได้
อาจจะเพิ่มเซตได้อ่า
ใช่ครับ คือมันต้องค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆครับ
ทีนี้สมมติสมมตินะครับ สิบห้าถึงยี่สิบเซตเราเราทำผ่านหมด
ครับ
สิ่งต่อไปเราควรทำอะไรในการลงคอร์ด สมมติว่าเราวิ่งยี่สิบเซตได้ละจบ ด้วยเวลาที่ไม่เกินหนึ่งนาทีสบายๆแล้ว
ครับ
เราควรเพิ่มจำนวนเซตหรือว่าเราควรมาเพิ่มความเร็วในสามร้อยครับ
เพิ่มจำนวนเซตหรือว่าเพิ่มความเร็วในสามร้อย
ใช่ครับสมมติเราวิ่งสบายแล้วไม่เกินหนึ่งนาทียี่สิบเซตเนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้ยหมูหมูแล้วอย่างเงี้ย
เพิ่มความเร็วครับ
เพิ่มความเร็วในสามร้อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพิ่มความเร็วในสามร้อยแต่ว่าอ่าเวลาพักก็เท่าเดิม
พักเท่าเดิมเพิ่มความเร็วในสามร้อย
ครับอยู่ที่ว่า บางคนพักหนึ่งนาทีบางคนพักสี่สิบวิ แล้วแล้วแต่ว่าเออว่าสมมติว่าถ้าเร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 าสบายแล้วยี่สิบเซต
ครับ ครับ
ความเร็วเท่าเดิมไหนลองลดเวลาพักดูสิ
สบายแล้ว อ๋อลดเวลาพัก
ใช่จากจาก หนึ่งนาทีเป็นห้าสิบวิ
เป็น อืม
ห้าสิบวิไหนลองมาห้าสี่สิบวิดูเพื่อเพื่อพัฒนาการฟื้นฟูของร่างกายครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็ พอหลังจากนี้ก็เป็นวันพุธใช่ไหมครับก็จะเป็นการ
วันพุธครับ
easy สบายๆสักโซนสามโซนสองโซนสามสบายคลายกล้ามเนื้อไปถือว่าเป็นการเก็บระยะไป ครับแล้วก็
โซนสามคือ ซีเรียสเรื่องเพจไหมครับสนใจเพจไหม
ไม่ไม่สนใจ pace ครับ
ไม่ไม่สนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับแค่ผมก็แค่กดนาฬิกาให้เป็น pace แล้วก็วิ่งเล่นโซนสามไปเรื่อยๆครับโซนสองโซนสาม
อืม ยึดความรู้สึกหรือว่ายังไงครับพี่ดูนาฬิกาไหมครับว่าตอนนี้อยู่โซนไหนหรือว่าพี่ยึดว่า
ความรู้สึก ดูครับดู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 นาฬิกาแล้วก็พอพอมันคุมพอมันขึ้นโซนก็
ก็ยังดู
แช่ไปก็เราก็เราก็จะรู้เลยว่าอยู่โซนไหนครับ
อืม สมมติว่าเหมือนเราลงคอร์ดแล้วเราล้ามากอะเหมือนผมจะเป็นบ่อย
อ่า
ลงคอร์ดมาอีกวันหนึ่งอะจะล้ามาก วิ่ง ผมวิ่งโซนสองก็เหนื่อยแล้วนะ
ครับ
ถ้าต้องวิ่งโซนสามไม่ไหวเนี่ยโซนสองได้ใช่ไหม
ก็โซนสองได้ครับมันไม่มันมันมันเราไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นไงครับมันคือเป็นการฟื้นฟูแต่ว่าเราเราจะ
อืม
ไม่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 พักนะครับ
ไม่พัก
ใช่ครับเรา
มาจ็อกดีกว่า
ใช่ครับเราจะพักในวันที่ว่าเราแข็งแรง
ครับ ครับ
สดชื่นแล้วค่อยพักเพื่อที่จะเติมเต็มใหม่ ครับ
อืม ต่อไปเอาเรื่องวันพฤหัสครับวันจ็อกไม่น่ามีอะไรมากนะ
ก็จะเป็น ใช่ครับ
ก็ประมาณนี้
ก็จะเป็นคอร์ดยาว
แล้ว ผมขอย้อนอีกนิดนึงครับ
ได้ครับ
วันจ็อกอะครับพี่พี่ weight ไหมครับหรือว่าจ็อกเสร็จก็ ยืดเหยียดกลับเลย
ยืดเหยียดกลับเลยครับเพราะว่าผมไม่ค่อยไม่ค่อย
จ็อก
weight ไม่ค่อยมีเวลาส่วนตัวไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อย weight เท่าไหร่
ไม่ค่อย weight เลย เพราะบางคนบอกว่าจ็อกเสร็จก็ควรจะแบบเล่นหน้าท้องเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อันอันนั้นมันคือมันเป็นถูกถูกต้องนะครับแต่ว่าด้วยใช่ครับดีดีแต่ว่าตัวด้วยตัวผมเองเวลามันน้อยครับ
ก็ก็ดีใช่ไหม อ่า ครับ
ครับ
อืมโอเคครับต่อไปเลยครับวันพฤหัส
ก็วันพฤหัสก็จะเป็นคอร์ดแปดร้อย
แปดร้อย
ครับแปดร้อยก็ได้พันก็ได้ก็คือ เราจะเน้นคอร์ดสั้นคอร์ดต้องต้องมีคอร์ดสั้นมีคอร์ดยาวในหนึ่งสัปดาห์มี tempo ต้องครบ
ครับ
ครับ
อืมมีทั้งสั้นยาว tempo
ครับ
ครับ
คอร์ดก็เป็นคอร์ด
คอร์ดยาวประมาณไหนครับ
คอร์ดแปดร้อยก็พักสองนาที
แปดร้อย
ครับพักสองนาที
จะพักเยอะหน่อยนะครับ
ใช่ครับก็สักหกถึงแปดเซต ครับ
ครับ
ความเร็วก็อยู่อยู่ที่เราเซตเองครับแต่ผมก็จะวิ่งอยู่ประมาณไม่เกินสามนาที
แปดร้อยไม่เกินสามนาทีนี่มันตกเพจอะไรครับ
ไม่ทราบเหมือนกันไม่ค่อยไม่ค่อยได้ดูครับแต่
ประมาณ ไม่ไม่ดูอ๋อพี่จะจำเป็นเวลาว่าไม่เกินสามนาที
ใช่ครับ ครับไม่เกินสามนาที
อืม สำหรับ ห้าเค sub ยี่ใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็จะเป็น
มันอยู่ที่ความแข็งแรงของแต่ละบุคคลนะครับคือเอาง่ายๆคือ
อืม
ร่างกายคนเราไม่เหมือนกันครับเราพยายามแบ่งแบ่งช่วงเวลาให้ให้มันเหมาะสมกับตัวเราว่าเราจะไปตามคนอื่นไม่ได้ใช่ไหมครับเราต้องต้องพยายามแบ่งช่วงเวลาว่า
ไม่เหมือน ครับ
เออมันได้นะมันนู่นนี่นั่นนะอะไรประมาณนี้ครับ
อืมมันก็ต้องปรับให้
ให้เข้ากับตัวเราครับแล้วเราค่อยพัฒนาขึ้นขึ้นไปอีกครับ
ให้เข้ากับตัวเรานะครับ ใช่ครับแต่ก็แนวทางก็จะประมาณนี้มีสั้นวันอังคาร
ครับ
ยาววันพฤหัส
ใช่ครับ
แปดร้อย หนึ่งพันได้ไหมครับแปดร้อยกับหนึ่งพัน
ได้ครับได้ได้ครับแปดร้อยได้พันก็ได้พอมาสัปดาห์ที่สองปุ๊บเราวิ่งเราเราเราเหมือนกับว่าเรา ถ้าเป็นผมนะครับ
ครับ
ก็จะมาเป็นสามร้อย jog ร้อย
อืม
ครับก็เปลี่ยนจะไปเป็นสามร้อย jog ร้อยแปดร้อย jog สองร้อย
อ๋อ
ก็คือแต่ละโปรแกรมแต่ละสัปดาห์จะจะไม่เหมือนกัน
ครับไม่เหมือนกัน
ครับ พออีกสัปดาห์หนึ่งคอร์ดสั้นก็จะเป็น tempo เร็ว สามเค
อืม
แล้วก็วัด สี่ร้อยสิบสอง ชุด สิบห้า ชุดไปเลย
อืมมันก็ไม่ได้เหมือนเดิมทุกอาทิตย์นะครับ
ไม่ไม่เหมือนเดิมครับมันต้องมีทั้งหนักและทั้งเบาทั้งระยะสั้นนะครับเพราะ tempo นี่คือ tempo สามเค ก็คือ ใส่ race pace เลยยิ่งกว่า race pace อ่ะ
อืม
เพื่อที่จะให้หัวใจเราเนี่ยขึ้นไปอยู่ในในโซนสี่ให้ให้ให้เร็วที่สุด
ให้ให้เหนื่อยหน่อยอ่า
ให้ให้ถึงของเลยครับ
ให้ทนกับความเหนื่อยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็พักสักห้านาทีหกนาทีก็ซัดไปเลยสี่ร้อยสิบสองชุด
อืม
ไม่เกินสิบห้าชุดครับหอบ ถึง
ถึงแน่นอน
ถ้าปกติถ้าปกติแล้วผมจะลงสี่ร้อยลงยี่สิบชุด
อืม
ก็จะเหนื่อยประมาณชุดที่สิบกว่าๆเริ่มเหนื่อยสิบห้าสิบหกแต่ถ้าเกิดว่าซัด สามเค ก่อนเนี่ยสิบสองชุดนี่
มันจะเหนื่อยมาก <laughs> มันโดนตัดกำลังไปแล้วนะ
ตาเหลือกเลยครับ ใช่ครับมันจะถึงของมากเลย ใช่ครับ
พี่ว่าเราจะระวังยังไงได้บ้างกับเรื่องของการลงคอร์สมีข้อระวังอะไรบ้าง
อ่า การ